อนจากบ้านมาบอกแม่ว่าจะไปหาเงินออกกระเป๋าสู่เมืองเจรลิญหาเงินกอนหนักแสนฝันให้แม่คอยทานอยู่บ้านน่าคงบน่นวัน

วันที่ว่าเป็นเพียงเอาชีวิตเพื่อนเขาเจะเลินหรือลูกอย king king anger, ู่ใหนมั้งของเพื่อนไปด้วยเสียงสีข้ามหังุดหงิดทั้งมีแต่ลูกมีปิตต้องคนทำใจได้จากบ้านมา trong khăn cả ốt thôn lầy lai mưa quán hơn đây thằng quản lý chạy không bay nữa mưa ban qua đông nan kín hót quê không thịt lúc mì phơi chạy nhân bỏ mưa nước cơmậ cá con ngủ không nói